พบกับหมอน้ำนะคะ Nam Banthita คลิปนี้หมอน้ำจะมาพูดหน้าที่ของจักรวาลคืออะไรนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วในหลายๆคลิปหมอน้ำก็เคยพูด ถึงบ้างแล้วเนาะว่าหน้าที่ของจักรวาลคืออะไร แต่ที่มาอัดคลิปในวันนี้มันมีที่มาว่ามีน้องคนหนึ่งที่เอ่อเคยปรึกษาส่วนตัวกับหมอน้ำไปแล้วเขาก็แชทมาคุยกับหมอน้ำมาถามบอกว่าพี่หมอน้ำคะแบบตอนนี้น้องสับสนมากเลยว่าตกลงแล้วเนี่ยจักรวาลเนี่ยต้องการให้น้องทำอะไรกันแน่ แล้วน้องก็บอกว่าน้องเป็นคนที่มีเอ่อมี ความสามารถพิเศษนะคะ เฉพาะทางหลายด้านมากๆ แต่น้องแค่แล้วน้องก็ทำมันทุกๆอย่างด้วยเนาะแต่น้องแค่แบบน้องแค่อยากรู้ว่าเอ่อน้องอ่ะเอ่อจักรวาลเนี่ยอยากจะให้ทำอะไร น้องคงอยากจะโฟกัสเนาะว่ามันใช่ไหมมันถูกไหม มันก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้ว่าหมอน้ำจะก็เลยจะมาแบ่งปันนะคะ เน้นย้ำว่าจักรวาลเนี่ยมีหน้าที่อะไรนะคะ ก่อนอื่นก็อยากจะให้คนเข้าใจคำว่าจักรวาลก่อน ในเอ่อหลายๆคนจะเรียกว่าจักรวาล หลายๆคนอาจจะเรียกว่า เอ่อ source energy นะคะ แหล่งทำแหล่งพลังงาน แหล่งต้นกำเนิดของพวกเราทุกคนเนี่ยแหละค่ะ เอ่อหรือหลายคนก็อาจจะเรียกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หลายคนอาจจะเรียกว่าพระเจ้า หลายคนอาจจะเรียกว่า เอ่อนิพพานนะคะ หลายคนอาจจะเรียกว่า เอ่อเทวดาประจำตัว ครูในองค์ใน นะคะ ครูรู้ทางจิตวิญญาณ จะเรียกอะไรก็ตามแต่นี้คือสิ่งสิ่งเดียวกัน บางคนเรียก Infinite Intelligence ก็คือมหาปัญญา แล้วแต่ที่จะให้ใครจะที่จะให้คำนิยามเรียกแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ ที่มีคำเรียกที่แตกต่างออกไป เขาหมายถึงสิ่งสิ่งเดียวกัน ซึ่ง ในช่องของหมอน้ำนะคะ ช่องทางของหมอน้ำ ส่วนมากหมอน้ำจะใช้คำว่าจักรวาลนะคะ หรือคู่รู้ทางจิตวิญญาณมากกว่านะคะ ใช้คำแบบกว้างๆไปเนาะ โอเค ทีนี้จักรวาลนะคะ มีหน้าที่เดียว หน้าที่เดียวเลยนะ ขยายเมล็ดพันธุ์ความคิดของเราให้ปรากฏ เป็นจริงในชีวิตเรา ปรากฏเป็นนามรูป ปรากฏเป็นเหตุการณ์ นะคะ หน้าที่เดียวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคำถามก็คือเราเนี่ย คิดดีหรือคิดไม่ดี คิดด้านบวกหรือคิดด้านลบ เพราะจักรวาลเขามีหน้าที่ขยายไง เออ แล้วหมอน้ำก็เคยพูดอยู่ในคลิปหนึ่งว่า ภาษาที่จักรวาลใช้สื่อสารกับเรา ก็ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ ไม่ใช่ภาษาสเปน ฝรั่งเศส ภาษาไทย ภาษาที่จักรวาลใช้สื่อสารกับเราก็คือภาษาที่เรียกว่าความถี่ที่แรงสั่นสะเทือน ง่ายๆเลย ง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเป็นภาษาแบบ ด้านมนุษย์เรา คือ เราสื่ออารมณ์อะไรออกไป นะคะเราสื่ออารมณ์อะไรออกไปจักรวาลเขารับแรงสั่นสะเทือนทางอารมณ์นั้น สมมุติว่าเราสื่ออารมณ์ เราแบบส่งคลื่นความถี่ออกไปใช่ไหมคะ หรือว่าเอ่อ vibration เนาะเอ่อแรงสั่นสะเทือนหรือ เรียกง่ายๆคืออารมณ์ความรู้สึกเราส่งอารมณ์ความรู้สึกออกไปความรักความปีติความรู้สึกขอบคุณนะคะความรู้สึกสงบใจเราส่งคลื่นความถี่ความสบายใจความคิดบวกออกไปจักรวาลจะไปแบบทำทุกวิถีทางเลยค่ะทำทุกวิถีทางที่จะทำให้มีสถานการณ์บุคคลหรือเหตุการณ์ต่างๆเข้ามาในชีวิตเรา ในทางที่สอดรับกับ ความรู้สึกที่เราส่งออกไป เออซึ่งมันจะไปสอดรับกับกฎของจักรวาลข้อหนึ่งก็คือกฎแห่งแรงดึงดูดซึ่งกฎแห่งแรงดึงดูดเดี๋ยวหมอน้ำขอพูดในคลิปหน้านะคะแต่หน้าที่เราเนี่ยคือเราต้องระวังความคิดของเรา เพราะเพราะว่าจักรวาลเขาจะขยายตรงนี้ไง อืม และยิ่งเราโฟกัสความคิดด้านไหนด้านนั้นอ่ะมันยิ่งขยายผล เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องระวังก็คือต้องระวังความคิดเราให้ดี นะคะว่าเราส่งความคิดอะไรออกไปถ้าเราส่งความคิด เอ่อแย่ๆกลัวกังวล อิจฉา เอ่อลังเลสงสัยเอ่อหรือไม่มั่นใจหรืออารมณ์ที่มันเป็นเชิงลบเชิงเนกาทีฟทั้งหลายเนาะ จักรวาลก็จะไปหาสถานการณ์เหตุการณ์ผู้คน นะคะแล้วก็ ย้อนกลับเข้ามาให้เรา เราส่งอะไรออกไปเราก็ได้แบบนั้นจักรวาลเขามีหน้าที่สะท้อนไงมีหน้าที่ขยายเมล็ดพันธุ์ความคิดเราไงให้ปรากฏเป็นจริงในชีวิตเราไงเพราะฉะนั้น ถ้าเพื่อนๆรู้อย่างนี้แล้วนะคะจงระวังความคิดให้ดีซึ่งหมอน้ำก็เคยพูดว่าความคิดดีเนี่ยคิดบวกเนี่ยดียังไงซึ่งมันดีตรงนี้ค่ะเพราะฉะนั้นจงเฝ้าระวังความคิดตัวเองให้ดีนะคะไม่งั้นเราก็จะแบบถ้าเราแบบเผลอคิดลบๆไปเนี่ยเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะเหตุการณ์เนี่ยจะแย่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 วันไหนคิดแบบอารมณ์เสียแต่เช้านะคะคุณจะพบว่าถ้าคุณแบบไม่ไม่รีบเปลี่ยนอารมณ์เนี่ยนะไม่รีบย้ายอารมณ์ตัวเองออกไปนะซึ่งเดี๋ยววันนั้นก็จะมาบอกในคลิปหน้าว่าเอ่อเทคนิคการย้ายอารมณ์ของเราเนี่ยเราจะทำยังไงให้มันแบบเร็วเลยอะไรเงี้ยถ้ารู้ว่าตัวเองคิดลบรู้ว่าตัวเองแบบ มูดดี้หัวเสียไม่สบายใจโมโหโกรธเกรี้ยวซึ่งเป็นอารมณ์แบบเชิงลบซึ่งเป็นอารมณ์ที่จะนำพาเหตุการณ์แย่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 หนักขึ้นหนักขึ้นเข้ามาในชีวิตเราเพราะจักรวาลเขามีหน้าที่นั้นไง เพราะฉะนั้นนะคะจงระวังนะคะความคิดให้ดีเพราะว่าจักรวาลเขามีหน้าที่ขยายเมล็ดพันธุ์ความคิดของเรานั่นเองนะคะทีนี้น้อง หมอน้ำบอกว่าน้องเขาสงสัยว่า พี่น้ำน้องสับสนว่าจักรวาลต้องการให้เราทำอะไรจักรวาลไม่ได้มีหน้าที่สั่งให้เราทำอะไร จักรวาลไม่ได้มีหน้าที่สั่งให้เราทำอะไรมอบหมายอะไรให้กับเราเราต่างหากมีหน้าที่ที่จะบอกกับจักรวาลที่จะสั่งกับจักรวาลว่าเฮ้ยฉันจะเอาอันนี้โดยการส่งแรงสั่นสะเทือนส่งอารมณ์ด้านนั้นออกไป เขาเป็นผู้ช่วยเรา เขาเป็นคนเหมือนเลขาเหมือนเลขาจักรวาลไม่ได้มีหน้าที่มาบอกเราว่าเราควรทำอะไร ถ้าบางครั้งจะมีการแบบส่งสายส่งสัญญาณมานั่นคือเขาจะบอกเราว่าเฮ้ยอยู่ไปผิดทางแล้วเฮ้ยทำไมไม่อย่างนี้ล่ะจริงๆแล้วก็คือเขารู้จุดประสงค์ของเราที่เรามาเกิดในชาติภพนี้ จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็ตามแต่ที่คุณจะเรียกเขารู้จุดประสงค์กว้างๆของเราว่าเรามาเกิดบน โลกมนุษย์เนี่ยในชาติภพเนี่ยเรามีเป้าประสงค์อะไรและเป้าประสงค์นั้นเราทุกคนมีเหมือนกันทุกคนมีเป้าประสงค์มีจุดประสงค์ที่จะมาเกิดและจักรวาลน่ะรู้ แต่เขาแต่ว่าเราเกิดมาพร้อมกับฟรีวิล มาน้ำพูดบ่อยมากคำว่าฟรีวิลเราเกิดมาพร้อมกับเจตจำนงในการที่จะเลือกจัดการชะตาชีวิต อืมเพราะฉะนั้นเมื่อเราแบบหลงดิ่งไปผิดทางเยอะจักรวาลก็จะส่งสายมาเฮ้ยประมาณว่าผู้ช่วยอ่ะเลขาก็บอกว่าเฮ้ยนายมันไม่ใช่ทางนั้นนะทางนายอันนั้นมันไม่ใช่ทางที่นายแบบอยากจะลงมาทำนี่นานายมาเกิดนายนายไม่ได้อยากจะทำสิ่งนั้นนะอะไรประมาณนี้ค่ะจริงๆเป็นเป้าประสงค์ของเราเป็นจุดประสงค์ของเราที่เรามาเกิดเพราะฉะนั้น จักรวาลนะคะไม่ได้ต้องการให้เราทำอะไรเลยแค่จะมาเตือนแค่ถ้าเราแบบผิดทางไปมากเนี่ยแค่จะเตือนว่าเฮ้ยนายทางนั้นนะมันไม่ใช่นะนายนายแบบแต่ก็แบบ ขึ้นอยู่กับฟรีวิลเราด้วยไงว่าเราแบบก็เราไม่ฟังอ่ะเราไม่ไม่โอเคอ่ะแล้วเราก็ส่งส่งส่งอะไรออกไปก็ไม่รู้ นะคะทำให้เราแบบหลงทางกับชีวิตเพราะฉะนั้น เอ่อ พี่น้ำนะคะขอตอบคำถามน้องคนหนึ่งนะซึ่งเดี๋ยวจะส่งคลิปเนี้ยให้ก็ทุกคนนะคะที่เข้ามาฟังคลิปนี้ด้วยพอดีแล้วสงสัยว่าเออจักรวาลมอบหมายหน้าที่อะไรให้กับฉันจักรวาลอะไรจริงๆไม่ใช่ค่ะเราต่างหากเป็นคนที่มอบหมายให้กับจักรวาลไปนำมาให้เราโดยการที่เราส่ง ความคิดจินตนาการ แทนความรู้สึก แรงสั่นสะเทือนออกไปเราต้องการความสุขเราก็ส่ง ความสุขออกไป เออนั่นแหละแล้วจักรวาลก็จะไปจัดหาเหตุการณ์ สถานที่หรืออะไรต่างๆหรือผู้คนที่จะเข้ามา เสิร์ฟความสุขให้กับเรามากขึ้นมากขึ้น เพราะฉะนั้นเราส่งอะไรออกไปจักรวาลเขามีหน้าที่ไปจัดหาเขาเหมือนเลขาส่วนตัวเราอะค่ะ ไปจัดหามาให้เลย เออ เอาเหตุการณ์นั้นนี้มาอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าวันไหนคุณรู้สึกแย่ๆแล้วคุณพบว่าตัวเองมีแต่เรื่องแย่ๆเข้ามานะคะ ให้กลับไปที่ตัวเองเลยว่าเราแบบส่งอะไรออกไปนะคะ จักรวาลก็เลย ช่วยรัวๆเลย คือเขาไม่สงสัยไง คือเขาเป็นแบบ เป็นเลขาที่น่ารักมากอะ อืม นอกจากแบบเราไปแบบ โอ้โห แบบหลงมากๆจริงๆ ก็จะบอกว่านายมันไม่ใช่ นายมันไม่ใช่ อะไรเงี้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ นายกลับมาทางนี้ อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นจักรวาลเขาไม่ได้มีหน้าที่สั่งเรานะคะ เราต่างหากมีหน้าที่สั่งว่าจะเอาอะไร นะคะ สั่งโดยแรงสั่นสะเทือนทางอารมณ์ และอารมณ์ที่เราควรมีที่เราควรสั่งออกไป ก็ต้องเป็นอารมณ์เชิงบวก เพราะนั้นนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องคิดบวก เหตุผลว่าทำไมเราต้องคิดกุศล เออ เหตุผลว่าทำไมเราต้องมาระวังความคิดของเรา นะคะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ กับน้องคนหนึ่งที่ถามหมอน้ำ แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาฟังก็อยากจะรู้เรื่องอะไรก็ลองถามหมอน้ำดูเนาะเกี่ยวกับอะไรพวกเนี้ย <laughs> เผื่อหมอน้ำจะแบบมีความรู้แล้วก็มาแบ่งปัน